เด็กน้อยนะครับ ชอบนะครับ ที่จะเอามือไปล้วง ตรงที่มันเป็นมอเตอร์ของเปนะครับ ซึ่งมันก็ดำด้วย สกปรกด้วย พ่อห้ามหลายครั้งแล้ว เมื่อวานพ่อก็ตีมือแล้วนะ พ่อก็ตีมือไป 2-3 ครั้งแล้วนะ ก็ไม่เป็นผล ก็จะเอาให้ได้วันนี้ก็พยายามลุกขึ้นยืน แล้วก็เพื่อที่จะเอามือแหย่ให้ได้ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ น้องยู ถูกต้องไหมคะ พ่อห้ามได้ไหม ห้ามไม่ได้ เพราะน้องยูจินดื้อ น้องยูจินก็จะกินขาพ่อด้วยนะ จะกินขาคุณพ่อเหรอ น้องยูจิน No ไม่นะคะ ไม่นะคะ กลับมานี่เร็ว กลับมานั่งเล่นเหมือนเดิมเลยลูกมา ใช่ ใช่ค่ะ ความดื้อของเขานะครับ ความดื้อของลูกยู อือฮึ อือฮึ โอเคปะ โอเคไหม โอ้ย จะกินขาพ่อไม่ได้นะ แม่ เขาจะสั่งรองเท้าเพิ่มให้อยู่แล้วนะ ยูจินจะเดินแล้ว มานั่งได้แล้วลูก ไม่เอา รอเผินเนี่ย